สวัสดีครับ นี่คือรายการครูโจ้น เล่าเรื่อง กระผมครูโจ้น ดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้ครูโจ้นจะได้นำเรื่องราว ตอน ศีลห้ารักษาใจ ไม่ต้องไปไหนก็ได้บุญ ท่านผู้ฟังครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ หากเราท่านทั้งหลายนั้นใครในหัวใจว่าอยากที่จะไปทำบุญ ก็คิดว่าจะต้องไปทำบุญที่วัด ไปทำทานที่วัดไปสวายสังฆทาน หรือแม้แต่ตอนนี้นั้นจะออกมาตักบาตรอยู่ที่หน้าบ้านของเรา บางคนบางท่านก็ยังไม่กล้าที่จะออกมาเลย ด้วยเหตุผลอันเกิดจากโรคระบาดที่กำลังระบาดแรงอยู่ในปัจจุบันนี้ ในวันนี้ครูโจ้นก็จะเลยมา ก็เลยที่จะอยากจะมาแนะนำท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าตัวเราก็ไม่ต้องไปไหน ให้ทำบุญกันที่บ้านนี้แหละ โดยการทำบุญที่ครูโจ้นอยากจะได้มาแนะนำให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ฟังกันนั่นก็คือ อานิสงส์หรือศีลห้า การรักษาศีลห้า ศีลห้ารักษาใจไว้ ไม่ต้องไปที่ไหน ก็จะได้บุญ ท่านผู้ฟังครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลย ที่เราจะรักษาศีลห้า เชื่อแน่ว่าอันศีลห้านั้นทุกคนก็ย่อมจักรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดจามุสาโกหก และไม่ดื่มสุราเมรัย อันศีลห้านี้ทุกคนก็ย่อมที่จะรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่การรักษาศีลนั้น ในเบื้องต้นหากจักต้องการอานิสงส์แห่งการรักษาศีลภาวนานั้น คำว่าศีลนั้นก็คือความเป็นปกติ แต่ความเป็นปกตินี้ จะต้องมาจากการที่ตั้งเจตนาอันงดเว้นที่จะกระทำศีลห้าข้อห้าประการนั่นก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดจามุสาโกหก แล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัยนะครับท่านผู้ฟัง สิ่งสำคัญนั้นก็คือจะต้องตั้งจิตเจตนาที่จะงดเว้น คือปกติแล้วเราก็บอกว่า ตัวเราเองนี้ก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์อยู่แล้ว ตัวเราเองนี้อยู่บ้านเฉยๆเราก็ไม่ได้ไปลักขโมยของใครเขา ตอนนี้ตัวเราเองอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ไปผิดลูกผิดเมียใคร ไม่ได้พูดจาส่อเสียดไม่ได้พูดจามุสาต่อใคร แล้วก็ไม่ได้ดื่มสุราเมรัย อีกด้วยในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นการหาซื้อนั้นก็ยากแสนยาก แล้วก็อยู่ในช่วงแห่งเทศกาลเข้าพรรษา ท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าทุกอย่างนั้น ในวิกฤตนี้นั้นล้วนแต่เอื้ออำนวยให้ท่านทั้งหลายนั้น ปฏิบัติรักษาศีลนั่นเอง เมื่อท่านไม่กระทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนั้น เป็นการดีทีเดียวหากตั้ง จิตเจตนางดเว้น เพียงท่านตั้งจิตเจตนางดเว้นที่จะไม่กระทำในห้าสิ่งที่กล่าวมานี้ นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่ มากเสียยิ่งกว่าการให้ทานเป็นไหนๆท่านต้องตั้งจิตตั้งใจ ละเว้นงดเว้นซึ่งการกระทำห้าสิ่งนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ฟังไม่ยากไม่เย็นอะไรเลย ท่านทำเองได้ที่บ้านของท่านเอง เอาละ ในเมื่อวันนี้เราได้พูดถึง ศีลห้า รักษาใจไม่ต้องไปไหนก็ได้บุญแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าศีลห้านั้นจะรักษาใจของเราเองได้อย่างไร ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่นับถือพระพุทธศาสนานั้น ก็อาจจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ทานศีลและภาวนาใช่ไหมครับ เมื่อเราท่านไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านอย่างเดียว ผู้เหล่านี้ก็จะขอ แนะนำซึ่งวิธีการที่ท่านจะทำได้ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนาในครั้งนี้ไปเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการให้ทานนั้นก็ไม่ได้เป็นการยากเย็นอะไร เพียงแต่เราท่านทั้งหลายนั้นมีจิตใจนั้น พร้อมสำหรับการให้ทานแล้ว มีจิตใจที่จะเผื่อแผ่นั้น ให้ท่านตั้งบาตรเล็กๆเอาไว้ ไปหาซื้อได้ตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไป แล้วก็ให้ท่านตั้งพระพุทธรูป หรือพระที่ท่านสักการะบูชาเอาไว้ ในตอนเช้านั้นเมื่อท่านตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก่อนที่ท่านจะมีสติลืมตาได้นั้น ก็ให้ท่านนึกในใจไว้ว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ นี่เพื่อเป็นการระลึกถึงเมื่อท่านมีสติให้สตินั้นไปจับอยู่กับพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เมื่อท่านลืมตาตื่นขึ้นมามีสติเมื่อใดก็แสดงว่า จิตสติท่านนั้นบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว จากนั้นก็ให้ไปทำการ ล้างหน้าแปรงฟันทำธุระอะไรของท่านให้เรียบร้อย เมื่อเป็นการเรียบร้อยแล้วนั้นก่อนที่ท่านจะทำกิจการงานใดนั้น ในตอนนี้นี่เอง พระพุทธรูปกับบาทน้อยของท่าน ก็ให้ท่าน นำเงินหรือสตางค์ที่ท่านได้เตรียมไว้ อธิษฐานแล้วก็หย่อนลงไปในบาตร ส่วนข้าวปลาอาหารที่ท่านจะถวายพระนั้นท่านก็เตรียมไว้ ใส่ถ้วยใส่จานเล็กๆเอาไว้ถวายพระ ในตอนเช้า เท่านี้เอง นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นบุญขั้นต้นที่ท่านได้ทำเองได้ที่บ้านของท่าน โดยไม่ต้องออกไปไหนเลย อานิสงส์แห่งการทำบุญนั้น ก็จะเกิดขึ้นพร้อมทั้งตอนที่ท่านเจตนาที่จะกระทำบุญ ขณะที่ท่านหย่อนเงินลงในบาตรหรือขณะที่ท่านกำลัง ถวายข้าวพระอันเป็นองค์สมมุติแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อจิตใจท่านแช่มชื่นเบิกบานแล้ว ก็ให้ดำเนินการตามชีวิตประจำวันของท่าน จากนั้นเมื่อเสร็จธุระเรียบร้อยท่านก็ไม่ได้ไปไหนบางคนนั้นก็ work from home มาถึงตอนเย็นท่านก็ทำธุระอะไรของท่านเสร็จเรียบร้อย เมื่อตอนก่อนที่ท่านจะหลับจะนอนนั้น อาบน้ำชำระล้างร่างกายให้เสร็จสรรพบริบูรณ์เรียบร้อย ให้จิตใจร่างกายนั้นสดชื่นและปลอดโปร่ง สิ่งใดๆ ที่ผ่านมาแล้วในวันนี้นั้นก็ถือเสียให้ว่ามันนั้นได้ผ่านไปแล้ว ต่อจากนี้ให้ตั้งใจที่จะสวดมนต์ ไหว้พระ และนั่งสมาธิ การสวดมนต์นั้นก็ถือเป็นการทำสมาธิในอีกลักษณะหนึ่ง การสวดมนต์ ไม่ได้มีข้อจำกัด ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรเราไว้ แต่เป็นเพียงการตั้งเจตนาของท่าน ที่จะกระทำหรือระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านก็สวดมนต์ตามหนังสือสวดมนต์ที่ท่านคิดว่าตัวท่านเองนั้นชอบ แล้วก็เมื่อสวดมนต์เสร็จ ก็ให้ท่านอาราธนาศีลห้า อาราธนาศีลห้า เข้ามาสู่ตัวของท่านเองณบัดนี้เองท่านจักได้รู้ว่า ท่านนั้น เจตนาที่จะงดเว้นซึ่ง กรรมที่จะได้กระทำจากการงดเว้น ที่ท่านได้จากการงดเว้นการกระทำจากศีลทั้งห้าข้อนี้แล้ว นั่นก็เป็นอัน รับรองได้ว่าท่านจะไม่กระทำกรรม หนักใดๆกับใครต่อใคร เมื่อท่านตั้งจิตเจตนารักษาศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จิตใจก็เป็นบุญเป็นกุศล หลังจากนั้นก็ให้ท่านนั้นปฏิบัติสมาธิ ภาวนา โดยนั่งขัดสมาธิ ตั้งกายให้ตรงและดำรงจิตให้มั่น ไม่ว่าจะทำบริกรรมด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ให้จิตใจของท่านนั้นตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์เพียงอารมณ์เดียว บังคับจิตใจของเราไว้ให้ตั้งมั่นสงบ เรื่องใด ที่ไม่จำเป็น เรื่องใดที่ยังวิตกจริต อยู่ในหัวจิตหัวใจของเรานี้ณตอนนี้เอง ก็ให้ งดเว้นอย่าได้ไปคิดถึงมัน ให้คิดเสียว่า สมาธิจิตของเรานี้นั้นไม่สามารถที่จะส่งออกไปนอกร่างกายเล็กๆของเรานี้ได้ อาณาเขตแห่งความคิดนั้นก็ให้อยู่ภายในตัวในตนในร่างกายของเรานี้ ตั้งจิตให้มั่น ให้มีสมาธิอยู่กับอารมณ์เพียงอารมณ์เดียว ใช้เวลาไม่ต้องมาก ไม่ต้องไปนึกวิตกกังวล ว่าจะได้หรือไม่ได้ จะถึงห้านาทีหรือไม่ถึงห้านาที หากจิตใจสงบร่มเย็นเป็นสมาธิ ท่านจะทำสักสิบนาทียี่สิบนาทีหรือมากกว่านั้น ก็แล้วแต่ท่านเลย เมื่อจิตใจสงบลงเมื่อใด หัวใจ หรืออานิสงส์กำลังจิตของท่านก็จะเพิ่มพูนขึ้นมากมายมหาศาล อย่างที่ไม่อาจจะประมาณได้ ถัดจากนั้นช่วงเวลานี้เองเป็นช่วงเวลานาทีทอง ที่ท่านจะได้แผ่เมตตาเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์สรรพสัตว์น้อยใหญ่ รวมถึงเจ้ากรรมและนายเวรณช่วงเวลานาทีทองนี้ ให้ท่านตั้งจิตตั้งใจ กำหนด จิตแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนั้น ออกไปให้เหมือนกับลำแสงแห่งพระอาทิตย์ ส่องไปให้ไกลเท่าที่จะไกลได้ แผ่เมตตาให้กับเทวดาผู้ปกปักรักษา ร่างกายและจิตใจดวงนี้เอาไว้ ให้ท่านนั้นมีกำลัง เพื่อที่จะคุ้มครองป้องกันเรานี้ ให้อยู่รอดปลอดภัย จากนั้นก็ให้แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ ถึงองค์บิดามารดาอันเป็นผู้ให้กำเนิดเรา ให้ถึงซึ่งครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายที่ท่านได้พร่ำชมพร่ำสอนศิลปวิทยาการต่างๆแก่เรา แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ไปถึงญาติมิตรพี่น้องสหายต่างๆของเรา รวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ รวมถึงเปรตอสุรกายสรรพสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลาย สุดท้ายก็ ตั้งใจ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้นั้น ให้แก่เจ้ากรรม และนายเวรของเรา ขอเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายนั้นจงมาอนุโมทนาบุญ อนุโมในบุญและกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำไปแล้วในวันนี้ ขอท่านได้โปรดรับและอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายก็อย่าลืม ที่จะอโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ได้กระทำกรรมแก่เรา เอาไว้เพื่อเป็นธรรมทาน อภัยทานนั้นยิ่งใหญ่ ท่านก็จงให้อภัย กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน การอโหสิกรรมนั้น มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ หากแม้นใครใดๆหรือผู้ใดก็ตาม ที่ได้กระทำกรรมใดๆไว้กับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม การกระทำทางกาย วจีกรรมที่กล่าวล่วงข้าพเจ้าโดยทางวาจา และมโนกรรม คิดที่จะกระทำร้ายข้าพเจ้าในทางจิตใจแล้วไซ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับท่านเหล่านั้น เพื่อถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นพุทธบูชา ท่านผู้ฟังครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่า ทั้งวันนั้น เราได้กระทำบุญ อยู่ที่บ้านของเราเอง ได้ปฏิบัติธรรมที่บ้านของเราเองได้ โดยไม่ต้องไปเสียสตุงสตังค์ โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย จากนั้นเมื่อจิตใจของเราสงบดีแล้วก็ให้ถอนออกจากสมาธิแผ่เมตตา เรานั้นก็นอนลงและจะหลับได้อย่างเป็นสุข ถ้าไม่เชื่อท่านผู้ฟังก็ลองกระทำกันดูนะครับ แล้วทีนี้เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังก็ให้ดำเนินการกระทำไปตามนี้ ทำเหมือนเดิม พอท่านรู้สึกได้ถึงตอนที่ท่านกำลังจะตื่นเมื่อไร ก็ให้นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ก็ให้กระทำบุญ กับพระกับบาตรที่ท่านเตรียมเอาไว้ และทั้งวันนั้นท่านก็จะซึ้งใจ ในผลแห่ง การสมาทานศีลที่ท่านได้สมาทานไว้แล้วในเวลากลางคืน จิตใจของท่านนั้นก็จะปลอดโปร่งโล่งสบาย ท่านจะซึ้งใจได้ในบัดนั้นว่า นี่แหละคืออานิสงส์แห่งการตั้งจิตตั้งใจในการที่จะเจริญศีล รักษาตนนั้นให้อยู่ในศีลธรรม และเมื่อท่านกระทำได้ตามนี้แล้ว เมื่อท่านสวดมนต์ ในตอนเย็นนั่งสมาธิภาวนานั้น กำลังจิตกำลังใจของท่านนั้น ก็จะเพิ่มพูนคูณทวี ทำให้ อานิสงส์แห่งบุญกุศลเหล่านั้น ถึงแก่เทวดาทั้งหลาย ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ซึ่งก็จะส่งผล ต่อมาให้ ชีวิตของท่านนั้น ก็จะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต หากแม้นท่านกำลังประสบภัยพิบัติพยันตรายใดๆ เมื่อเจ้ากรรมและนายเวรท่านทั้งหลายนั้น ได้รับซึ่งอานิสงส์ที่พอจะอโหสิกรรมแก่ท่านได้แล้วไซ กรรมหนักที่ได้กระทำไว้ ก็จะลดทอนเบาบางลง หากพอจะลดทอนได้ อันกรรมเบานั้นก็อาจจะได้รับแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่หากเป็นกรรมที่หนักจริงๆที่ท่านนั้นได้เคยเจตนากระทำก็ให้ท่านนั้นจงตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานรักษาศีล ให้ทานรักษาศีลภาวนาเป็นประจำ เพื่อให้ใจของท่านนั้น ลดจากอำนาจทิฏฐิมานะต่างๆ อานิสงส์ก็จะเพิ่มพูนคูณทวี กรรมที่หนักก็จะเบาลงได้ สำหรับวันนี้นั้น หากครูโจ้นผิดพลาดไปแต่ประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นหากท่านผู้ฟังนั้นชื่นชอบคลิปวิดีโอที่ครูโจ้นได้ทำนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ หากท่านชอบใจและอยากที่จะฟังคลิปวิดีโออื่นๆของครูโจ้นอีก ก็ให้กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ แล้วครูโจ้นก็จะได้นำเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ